ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนกับทุกคนกำลังจ้องมองฉัน ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า
คนที่นี่คงไม่เคยเห็นใครงดงามเช่นคุณหญิงนะครับ
นพพร
ก็คุณหญิงสง่างามจริงนี่ครับ
คำชมของเธอจงอย่าเที่ยวพูดไป เมื่อเจอเจอสาวที่ไหน อาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเธอนั้นกำลังคิดจะเกี่ยว
คุณหญิงเป็นเพียงผู้เดียวที่งามจนต้องชมขอชมด้วยหัวใจ
ฉันเพิ่งเตือนเธอใช่ไหม แต่เธอนะฉันดื้อซะจริงๆแต่ก็ดื้อด้วยความน่าเอ็นดู
ขอดื้อเพื่อพูดความจริง ทุกสิ่งไม่เคยปอยอ
คนแก่อย่างฉันต้องขอขอบใจ
เหตุใดแทนตัวว่าคนแก่ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเมื่อครูเพื่อนผมยังพนันเรื่องอายุคุณหญิง ขอโทษครับ
พนันกันว่าสักเท่าไร
ยี่สิบหกเฮ้ย ผมไม่ได้ร่วมพนันแค่เท่าที่เห็นประมาณว่าไม่น่าเกินยี่สิบหกปี
อย่างนั้นเธอเองก็ทายผิด
ว่าแล้วยี่สิบห้า
ที่จริงก็คือสามสิบห้า
คุณหญิงพูดเล่นใช่ไหม
ขอบใจนะนพพรเธอทำให้ฉันดีใจ รู้สึกเด็กไปได้ตั้งสิบปี